สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ เมื่อวานก็ไม่ได้มาเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้เจอกัน ตอนเช้านี่ก็ 6 โมง ตอนนี้เกือบ 7 โมงแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 31 เนาะ วันนี้ก็วันที่ 31 ก็เป็นวันสุดท้ายของต้นเดือนนะครับ วันสุดท้ายของปลายเดือน แล้วก็จะเข้าต้นเดือน จะเข้าต้นเดือนกันยา อีกไม่นานก็จะเสี้ยงปีอีกแล้วนะครับ เวลาผ่านไปแต่ละวัน แต่ละเดือนก็เร็วมากเลยนะครับ เร็วมาก เพราะฉะนั้นคนเราก็ต้อง เมื่อเราไม่ทำงานก็ เวลามันก็เร็ว แต่เวลาทำงานเนี่ยนะฮะ กว่าจะได้แต่ละนาที แต่ละชั่วโมงก็ใช้เวลานานมากนะฮะ เพราะว่าคนเราทำงานเหนื่อยเนาะ ทำงานเหนื่อยก็ต้องใช้พลัง ใช้พลัง เราต้องมีแรง ต้องมีกำลังใจ ทำงานถ้าไม่มีกำลังใจมันก็เหนื่อย คิดอะไรก็เป็นความคิดเยอะแยะไปหมด คิดเยอะแยะไปหมดเลย ถามว่าทุกคนทำงานเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยทุกคนแหละ แต่ว่างานบางสิ่งบางอย่างนี่ก็ มันเหนื่อยก็คงจะได้เงินเยอะอยู่ ถ้าไม่เหนื่อยมันก็งานก็สบาย ค่าแรงก็ถูก มันก็เปลี่ยนไปตามงานครับ เปลี่ยนไปตามงานนะ แต่ละงานก็ไม่เหมือนกัน ยังไงก็ดีครับ ทุกคนก็ต้องสู้ สู้ไปด้วยกัน เราไม่ทำงานนี่ เราไม่ทำงานที่นี่ก็ เราก็ทำงานที่อื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เรามีงานประจำอยู่แล้ว มีเวลางานประจำ ทำงานประจำแล้วก็ต้องมีเวลาของเรา เวลาของเราก็ต้องมีด้วยนะครับนะ อย่าให้มันผ่านไปเปล่าๆ ก็คงจะมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับทุกคน